สวัสดีครับผมพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะผมหรือ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะผม นะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับผมดูไว้ครับ นี่ครับ น้ำหวาน ใหญ่ครับใหญ่เอาการครับผม นี่ครับ ใหญ่มากครับผม ใหญ่แบบจุใจเลยครับผมนี่ครับ อันนี้ ไม่พลาดแน่นอนครับผม10 ขวดขึ้นครับผม10 ขวดขึ้นนะผมนี่ครับ หลังใหญ่นะครับผม นี่ครับดูฝ่ามือคนยังเล็กกว่านะครับผมนี่ครับ ฝ่ามือคนยังเล็กกว่าครับนี่ครับ นี่ใหญ่มากครับผม ชิ้นเล็กๆนี่ก็ประมาณ20 เซนนะครับผมอันนี้ก็ประมาณ30 40แล้วก็ จะประมาณ40ไปนะครับผม40 เซนได้ครับผมใหญ่ ใหญ่เอาการครับสวยมากครับผมนี่ครับ วันนี้ผมก็ได้มารีวิว ตอนเย็นนะครับผม ตอนเย็น เพราะช่วงนี้จะเก็บน้ำหวานอย่างเดียวครับผม นี่ครับ เราทำไว้ก็ไม่ผิดหวังนะครับผม นี่ครับ หมุนดูได้ครับนี่ครับ ใหญ่ไหมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับผมน้ำหวานอันนี้สวยมาก นะครับ ลงรังผึ้งใหญ่มากครับน้ำหวานเต็มเลยครับนี่ครับ ปิดตาแล้วครับเกือบจะถึงข้างล่างนะผม นี่ครับ การที่เราทำไว้ก็ไม่ผิดหวังนะผม ดูแลใจเอาใจใส่เรื่องความสะอาดนะครับผม เรื่องความสะอาด ก็เขาก็จะมาอยู่แล้วก็สร้างน้ำหวานให้เราเองนะผมเอามาเติมเต็มคนเดียวนะผมเราไม่ได้บังคับเขานะ หรือว่าน้ำหวานอะไรเราก็ไม่ได้ให้เขานะผม เราไม่ได้ให้เขา อันนี้เป็นผึ้งโพรงป่าจากธรรมชาติจริงๆครับ ไม่ได้เลี้ยงน้ำตาลนะผม นี่ครับสวยครับสวย สวยเอาการครับ รังใหญ่ จุใจครับผม สุดยอดครับ นี่ครับการที่เราดูแลและเอาใจใส่ ก็จะได้น้ำหวานแบบเยอะๆแบบนี้ครับผม สวยๆครับ โอ้โห ตั้งแต่ การทำผึ้งมานี่เพิ่งจะเจอครั้งแรกครับผมที่น้ำหวาน ใหญ่และสวยขนาดนี้ เพิ่งจะเจอครั้งแรกครับ ลงรังนี้นะครับ ที่สวยที่สุด วันก่อนผมก็เก็บนะครับแต่ ไม่ได้ ถ่ายคลิปไว้นะผม เพราะแม่มาช่วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แม่ก็เป็นคนค่อนข้างที่จะใจร้อนหน่อยรีบเอารีบเอาอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เลยครับผม นี่ครับสวยครับสวย สวยเอาการ ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกรังนี่ รับรองว่าตังเข้ากระเป๋าเยอะครับผมเนี่ย สวยมากครับ สวยจริงๆ น้ำหวานเยอะครับเดี๋ยวตัดเก็บน้ำหวานครับ ลูกไปเอาถังมาให้พ่อหน่อยไป เอาถังมาเดี๋ยวพ่อจะเก็บลูกอ่อนเขา อยู่ข้างบนอะถังสีขาว นี่ครับน้ำหวานสวยครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆ โรงรังใหญ่นะครับผม นี่ครับดูมีดได้ครับ มีดเทียบนะครับนี่ มีดในความยาว30นะครับผมถ้าเทียบไปแบบนี้ก็จะเป็น จาก20ก็เป็น25แล้วก็30 30ก็40 40นะครับผม ไซส์ไปข้างหลัง40กว่า ครับใหญ่ใหญ่เอาการครับ นี่ครับ ถังสีขาวอันนี้เราจะเอาไว้ใส่ ลูกอ่อนเขานะผม ส่วน ถังนี้เราจะเอาไว้ใส่น้ำผึ้งโดยเฉพาะครับ เมื่อกี้ก็ได้เก็บไว้เรียบร้อยครับ นี่ครับสวยไหมครับ นี่แหละการที่เรา เอาใจใส่เขานะและดูแลเขา ไม่ให้มีแมงมีมดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะได้ น้ำผึ้งออกมาสวยๆแบบนี้ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เก็บน้ำหวานครับผมอ๋อให้ลูกสาวช่วยถ่ายครับอย่ามือวางกล้องลูก ถ่ายให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อเก็บน้ำหวาน ห่างหน่อยก็ได้ลูก เห็นไหมเห็นที่พ่อตัดไหม อันนี้จะไม่มีลูกอ่อนนะ จะมีแต่น้ำหวานครับผมตัดเอาอย่างเดียวครับ นี่ครับโอ้โห สวยมากครับอันนี้ นี่ครับหนึ่งดวง สวยครับ ดวงนี้มีลูกอ่อนนะผม ให้ควานช่วยหน่อยครับ ควานนิดๆก็ใช้ได้นะครับผม นะครับ ที่ผมไม่ได้เต็มแปลงมาครับ นี่ครับ ถ้าคลิปถึง10 กว่านาทีนี่บอกพ่อเลยนะลูก เพราะเนื่องจากว่า ถ้าคลิป14 นาทีขึ้นไปก็ต้อง ขออนุญาต จบคลิปก่อนนะครับผม เพราะผมไม่ได้เปิดสร้างรายได้ครับผม ก็เลยไม่ได้ จ่ายค่าโอ้ตก หล่นลงเลย หล่นลงซะแล้ว เสียดายมากครับผมอันนี้ หล่นลงเราเก็บไว้กินครับ ไม่เป็นไรครับ เก็บไว้กิน ใส่ถังไว้ ที่หล่นลง แต่แค่ที่เห็นสวยๆเราก็ขายนะผม ไม่เป็นไรครับผิดพลาดไปก็ นะครับ ลูกอ่อนเราก็จะไม่เอาปนนะครับ ตัดออกหมด ตัดออกให้หมดเลยครับ เกสรก็พยายามติดให้น้อยที่สุดครับ แต่ลูกค้าบอกว่า ให้ใส่เกสรด้วยจะดีที่สุดรสชาติจะดี เพราะจะเป็นยา อายุวัฒนะได้ดีนะผมยาชูกำลังได้ดีเขาว่าอย่างนี้ครับ ผมก็ทำตามลูกค้า ชอบนะผมเอาตามที่ลูกค้าชอบ อันนี้เป็นลูกอ่อนของเขาผม ก็เก็บไว้ทำอาหารครับผม นี่ครับ เก็บไว้ทำอาหารครับผมลูกอ่อนของผึ้ง ปัดให้แม่เขาหล่นลงข้างล่างครับแล้วเขาก็บินขึ้นข้างบนนะครับ ก็เก็บไว้ในถังครับ อันนี้เราต้องเอาทีละครึ่งนะผม เอาทีละครึ่ง ส่วนขี้ไข่ผึ้งก็ใช้ได้นะผมเอาไปนำไปต้มนะครับ ทำไข่ผึ้ง เก็บไว้รอปีหน้าอีกนะผม ไข่ผึ้งนั้นเราต้องทาเยอะๆครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันมากมายครับผม ต้องทาเยอะๆให้มีกลิ่นหอมๆก็จะเป็นกลิ่นล่อผึ้งเข้ามาอยู่ใน รังของเรานะผม นะครับ พอแล้วเหรอลูกก็ ขณะนี้คลิปยาวแล้วผมก็ขออนุญาตจบคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม